สวัสดีครับผมสาม Dink a lot วันนี้เราจะมาเรียนกฎ Double bounce กัน กฎ Double bounce แปลง่ายๆ ก็คือการเด้ง สอง ครั้ง แล้วเด้ง สอง ครั้งยังไงล่ะ กฎนี้ระบุว่าผู้เล่นจะไม่สามารถตีลูกวอลเลย์ได้ หากลูกยังไม่ตกลงที่ทั้งสองฝั่งฝั่งละหนึ่งครั้ง รวมเป็น สอง ครั้ง แปลว่าเมื่อผู้เสิร์ฟตีลูกไปยังผู้รับ ผู้รับจะต้องรอให้ลูกเด้งพื้นครั้งแรก แล้วถึงจะตีกลับไปได้ นี่เป็นเด้งครั้งที่หนึ่ง และเมื่อผู้รับตีลูกกลับมาที่ผู้เสิร์ฟ ผู้เสิร์ฟจะต้องรอให้ลูกเด้งอีกหนึ่งครั้ง ถึงจะตีกลับไปได้ นับเป็นเด้งสองครั้ง หลังจากนั้นผู้เล่นจะตีลูกวอลเล่เมื่อไหร่ก็ได้ ยกเว้นใน kitchen นะครับ แต่ถ้าหากตีลูกวอลเล่โดยที่ลูกยังไม่เด้งสองครั้ง ก็จะถือว่าผิดกฎ Double bounce เสียแต้มทันที เพราะฉะนั้นผู้เสิร์ฟและผู้รับควรจะอยู่ที่ท้ายสนามในช่วงเริ่มต้นของเกม กฎ Double bounce มี